หนูชื่อเด็กหญิงดรัณภัทร เทียนทองค่ะ วันนี้หนูจะมาทดลองเรื่อง น้ำอะไรกลายเป็นน้ำแข็งได้เร็วที่สุดนะคะ หนูสงสัย เพราะว่าน้ำอะไรจะกลายเป็นน้ำแข็งก่อน หนูไม่รู้ว่าน้ำเปล่าน้ำหวานหรือน้ำผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปทดลองนะคะ ดูซิว่าน้ำเปล่าน้ำหวานน้ำผลไม้อะไรจะแข็งก่อนเราไปดูกันเลย
Let's go!
ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกเตรียมปากกาเมจิกนะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษแผ่นเล็กๆ เอาน้ำมาเขียนค่ะ อย่างที่สองคือน้ำนะคะ น้ำที่เราเลือกเลยค่ะ น้ำเปล่า น้ำหวาน แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ และเราก็ต้องเตรียมแก้วนะคะ ให้เท่าๆกัน แล้วก็เป็นแก้วใสด้วยนะคะ นี่ค่ะ แก้วเล็กๆนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเขียนก่อนนะคะ ว่าแก้วใบไหนเป็นอะไรค่ะ เอาสกอตเทปติดไว้ก่อนนะคะ จะได้แน่นๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเทน้ำเลยกันนะคะ ตอนต่อไปเราจะมาเทน้ำใส่แก้วให้เท่าๆกันนะคะ เราจะเทให้ถึงตรงนี้นะคะ เราต้องดูปริมาณแก้วนะคะ ระวังหกด้วย ได้มากเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะเอาน้ำทั้งสามแก้วนี้ไปใส่ในช่องฟรีซเลยนะคะ เราต้องเตรียมตะกร้าอันนี้ด้วยนะคะ ไว้ใส่น้ำค่ะ ไปใส่ช่องฟรีซกันเลย ตอนนี้เรามาถึงหน้าช่องฟรีซแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็นเลยค่ะในนี้เลยค่ะ น้ำเปล่า น้ำหวาน แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ ต่อไปเราก็จะมารอดูนะคะว่าอันไหนแข็งก่อนนะคะ อีก 30 นาทีมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูหน้ามันกันนะคะ ไปกันเลยว่ามาที่หน้าตู้เย็นแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าน้ำมันแข็งหรือเปล่า โอ้เรามาดูแล้วมันแรกเลยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่ายังไม่แข็ง น้ำหวานยังไม่แข็งนะคะ แต่เหมือนน้ำทุกอันยังไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวไปรออีกแป๊บนึงดูสิอีก2 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าน้ำอันไหนจะแข็งนะคะอันนี้ผ่านมา2 ชั่วโมง 30 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าตอนนี้น้ำอันไหนแข็งเร็วที่สุดนะคะเอาอย่างแล้วเรามาดูน้ำเปล่ากันเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่าดูแลจะแข็งนะคะน้ำหวานยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ นี่น้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้ก็จะเป็นน้ำแข็งตรงรอบๆนี้ แต่ด้านในยังเป็นน้ำอยู่ค่ะ ระหว่างรอน้ำสามแก้วนี้ หนูก็ไปอาบน้ำสระผมมารอนะคะ ตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงนะคะเริ่มกับ2 ชั่วโมงก็กลายเป็น3 ชั่วโมงขึ้นแล้วนะคะก็จะมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้แข็งหรือยัง น้ำผลไม้ยังมีเกล็ดแข็งๆอยู่ แต่ว่ายังไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ ยังเป็นน้ำอยู่ค่ะ น้ำหวานนะคะ น้ำหวานเหมือนจะมีน้ำแข็งนิดนึงแต่ยังไม่ค่อยเป็นน้ำแข็งเยอะเท่าไหร่ค่ะ น้ำเปล่าเหมือนจะแข็งตัวแต่มีน้ำนิดหนึ่งแต่แข็งตัวแล้วนะคะ การทดลองครั้งนี้สรุปผลได้ว่าน้ำเปล่าชนะเลิศลำดับหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำหวานนะคะ เพราะตอนนี้น้ำหวานน่ะมีน้ำเยอะแต่ใช่ค่ะ แต่ตรงด้านล่างแข็งแล้วนะคะ อันสุดท้ายคือน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้มันจะมีเนื้อผลไม้นะคะ แต่มันแค่แข็งเฉยๆค่ะ นี่ค่ะมีเนื้อผลไม้อยู่ตัวมากเลยค่ะ มันยังไม่แข็งตัวมากเลยนะคะ อันนี้น้ำเปล่าเป็นลำดับหนึ่ง น้ำหวานเป็นลำดับสอง แล้วก็น้ำผลไม้เป็นลำดับสามนะคะ การทดลองครั้งนี้หนูสนุกมากเลยนะคะ หนูรักวิทยาศาสตร์ค่ะ ครั้งหน้าดูซิว่าหนูจะได้ทดลองอะไร บ๊ายบายนะคะ เจอกันครั้งหน้าราตรีสวัสดิ์